โอเค สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้กับผมอยู่กับหมอนและ
เชียร์เรา
คอยคือคนที่ทำงานอย่างขยันขันแข็งนะทุกคน นี่คือ อี พี สองผมได้ไปเล่นมานิดหน่อยนิดนิดหน่อยจริงๆนะทุกคนวันนี้สิ่งเหมือนเดิมแต่ตังมีอยู่พันหนึ่งแล้วทุกคนเราต้องมาช่วยเชลทำอาหารต่อ นี่แล้วมีนี่เปลี่ยนเมนูใหม่ ทุกอย่างใหม่หมด เชลไปซื้อกังหันลมกันแล้ว ปาปาทำไมเกมแหลกอ่ะ อ๋อ กำลังอัปโหลดไฟล์อยู่นะทุกคน ผมกำลังอัปโหลดไฟล์เกมจะเชลซื้อเลย นั่นไง นั่นไงข้างหลังอะมาแล้วแล้วก็ได้กังหันลมมาแล้ว แล้ววันพีพีมาซื้อกังหันลมก็เสร็จเรียบร้อย เมื่อเชลบอกว่าจะให้ซื้อของแพง หนึ่งอย่าง แต่ต้องทำงานขยันขันแข็ง นี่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 
มอนแต่ที่ดูก่อนนะ ที่ดูก่อน
อันนี้อันนี้
ไม่ต้องล้างจานอยู่
ห้าร้อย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 
อันไหนอีกันเนี่ย
นี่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 
ไหน มันคืออะไรอ่ะ
เขาอยากลองซื้อมันบอกว่าจะทำอาหารอัตโนมัติเลย
จริงเหรอ
จริง ลอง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 เนี่ย automatically make food เขาซื้อนะ เอ๊ะ
ไหนดูดิไหนทดสอบดิ โอ้ขาดแป้งอีกโอ้ย
นี่ไงเชลเขาคลิกแล้วมันได้เลยเดี๋ยวดูดิ
เดี๋ยว
เนี่ยได้เลย
ของอ่ะ
เชลมันวางเนี่ยเชลดูดีดีดีโคตรดีเนี่ยเชลเราเราสั่งแบบนี้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเชลเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราจะออกมาตรงนี้ให้อัตโนมัติเลยเชลดู
โอ้ดีนะ
เนี่ยเขาทำไว้นี่เห็นไหม
เฮ้ยดีนะดี
เนี่ยโอ้โหขาดแป้งเนี่ยแหละดีเลย
ชิไปซื้อของก่อนซื้อของมาเติมก่อน
ร้านเรารวยแล้วเชลซื้อแบบให้หมดเลย ซื้อเยอะเลย โอ้โหแล้วเราเขาเชลดีไหมที่เขาที่เขาซื้อเนี่ยดีไหมอะ
โอ้นี่ขาดอะไรอีกอะ ขาดขนมปัง
ขาดขนมปังปิ้ง เชลที่เขาเลือกซื้อเนี่ย
ขนมปัง
ที่เขาเลือกซื้อนี่มันดีไหม
ดีนะ
ขนมปังปิ้งมาขนมปังปิ้ง อ่าฮะ ไหนใครมาเล่นซอ ใครมาเล่นซอแล้วใครเอาป้ายแปะทำไมไม่ทำความสะอาดเลย และวันนี้ก็คือวันที่สิบสอง ปะปะเตปะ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 ปรา หนูจะมาพรุ่งนี้นะ ต้องจัดการหนูนะ
นั่นเจ็บใจจริงเนี่ย
เหยียบมัน กระโดด อีเวนต์หนูกำลังจะมาหนูกำลังจะบุกบ้านเราทุกคนทำไมเชียร์จะสั่งแต่ขนมปังปิ้งนี่ มันจะมาหน้าบ้านเชียร์ต้องเหยียบมันไม่งั้นจะเบอร์อาหารแล้วของเรา มันจะทำลายลูกค้า
อู้
เหยียบมันเปล่าปาบเหยียบมันเชียว ต้องเหยียบให้โดนจุดนี่นี่นี่มันนี่นี่นี่เออปะปะโอ้ my god เชียวหนูเข้าไปแล้วเชียวโอเคมันตายแล้วเชียว โอ้ my god เหยียบให้โดนโอ้หนูเข้าไปจนตาย หนูอย่าขโมยของ ไม่
เกลียด เฮ้ย
เชลว่าจะขโมยของโอ้นี่ไงมันจะขโมยของแล้วเชล
เออตาย
จึ๊บโอเคตายแล้วเนี่ยมาขโมยชีสเราไปเขาฆ่ามันได้ทันพอดี
หมดยังเฮ้ยยัง
โอ้โห เป็นกองเลยเชล
เฮ้ยหมด
ใช้เวลากันกำจัดหนู
โอ้ หมดหมดสักที
โอ้ my god
ทำความสะอาดหน่อย
ไม่เขาเขาไม่ได้ที่คุก
คือปล่อยไว้
เออเดี๋ยวเขาทำเดี๋ยวค่อยทำเออ ของมันเยอะเกินไป
พอแล้ว พอแล้วอ่ะยังไงบ้าง
ไม่พอ มันไม่พอ ต่อไปที่เราต้องทอดไม้ทอดไม้ทอดไม้มีเยอะแล้วต้องการนมสตรอเบอรี่ขาดเขาขาดเนี่ยเชลขาดโทสครับลูกค้าจะกินอะไรเหรอครับ ฉันอยากกิน ทอดไม้ ครับลูกค้า อ่าขอ ขอ ขอนมปังชีสสองอันครับ อ่าฉันขอ อ่าท่อนไม้กับมิลเชคนะคะ จะไปครับคุณลูกค้า จะไปครับคุณลูกค้า thank you ขอบคุณสำหรับการใช้บริการนะครับอยากกินเลยครับมิลเชคครับโอเคครับ โอเคเก็บจาน โยนใส่ถังขยะไม่ได้ เชลบอกว่าวันที่สิบหกจะให้พักร้อน ใกล้พักร้อนแล้วทุกคนเราจะปิดแล้วเราจะปิดแล้วไอ้แค่ไอ้แค่ไม่กิน แค่สี่สิบโอเคจะพัก โอเคเราจะมา take order ต้องเชลบ๊ายบายขอไปพักร้อนก่อนนะขอไปพักร้อนสี่วันนะ เชลเชลเชล ขอให้พักร้อนสี่วันนะ
โอ้ยไม่ได้
เอ้ยขอไปพักร้อนก่อนนะเชลที่สิบหกแล้วบ๊ายบาย เดี๋ยวกลับมาใหม่เดี๋ยวกลับมาใหม่
เราเอาได้เราเอาได้
โอเคโอเคโอ้โหก่อนไปต้องรับให้ทันโอเลยโอเคโอเคโอเคเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยไปแล้วนะเชล มีมีสายเรียกเข้าแฮะ สวัสดีครับ
ฮัลโหล
อะไร
กลับมาได้แล้ว
โอเคทำไมอ่ะ
ลูกค้าเต็มร้าน สั่งออเดอร์ไม่ทันละ
โอ้ยโอเคโอเคครับ อ๋อสวัสดีเชลสวัสดีสวัสดีไม่ได้เจอกันตั้งกี่วันเนี่ยโอ้หลายวันแล้ว
โอ้โห
หลายวันแล้วนะเนี่ย ทำอาหารเหรอ
ไม่มีเชฟ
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 โอ้โหโอ้โห เป็นยังไงบ้างไม่อยู่ โอ้ซื้อซะเยอะซื้อ ป๊อปปีป๊อปป๊อปป๊อป โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Diner Simulator ใน part ที่สองนะครับทุกคนโปรด โอเคแล้วเชลก็บ๊ายบาย